มีความสุขจะตายเป็นสาวสโสดใช่ไหมใช่ไหมขอเสียงสาวโสดหนโอ้ยเราเพื่อนเรามีเพื่อนเยอะเนไม่ต้องไปห่วงใครไม่ต้องไปเหน,น,นื่อยอะไรดีเนาะเจ๊ก้อยก็โสดด้วยเลยนะ ทุกโต๊ะเลยทุกโต๊ะเลยดูยังไงไม่โสดใ่า่ายก็ไปทุกโต๊ะงก็โสดทุกโต๊ะเลยเอาร้านเลิกร้านเลิกร้านเลิกไปว่าร้านอ่ะตอนนี้โสดอยู่ใช่ใช่ใช่เธอต้องอยู่ให้เป็นนะถ้าเธออยู่ไม่เป็นเธอจะไม่ได้กลับมาร้านนี้อีกเซ็กเขาจะไม่กล้าเลยเซ็กเอาละโอโหนี่